สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกม Grim Dawn ในสายอาชีพ Nightblade นะครับ Nightblade ก็ ถ้าอธิบายง่ายก็คือเป็นแนวนักฆ่านะครับ ก็จะเป็นนักฆ่าผู้เยือกเย็น ประมาณนี้ ศาสตร์ของนักฆ่าก็หลักๆก็จะเป็นพวก damage ประเภท piercing นะครับ ก็คือประเภทเจาะทะลุ แล้วก็ cold damage ก็เป็น damage น้ำแข็งนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องพิษเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย บางทีก็อาจจะมีเรื่อง damage ประเภทเลือดไหลหรือ bleeding ด้วยนะครับ สายอาชีพ Nightblade ถ้ากล่าวกันคร่าวๆก็คือ นักฆ่าเนี่ย เป็นโดยรวมแล้วนะครับ สายนี้ เป็นสายที่ ทำให้เราทำอะไรได้หลากหลายนะครับ เยอะก็อย่างเช่นทำให้เราใส่อาวุธประชิด2มือได้นะครับ ก็คือถืออาวุธคู่แหละ แล้วก็เป็นสายที่มี skill พุ่ง พุ่งแบบหายตัวพุ่งแล้วก็ไปฟันศัตรูนะครับทำให้เรามี mobility หรือว่าความคล่องตัวสูง แล้วก็มีพวก debuff มีนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับ เลเวล1ถึง50 เราจะอัพอะไรกันบ้างทุกๆ5เลเวลนะครับ เลเวล1ถึง5ตอนแรกก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ คนที่เล่นสายนี้ส่วนใหญ่ก็คงอยากใส่อาวุธคู่แล้วมั้ง ผมก็จะถืออธิบายไปเลยละกันว่า ถ้าเราจะเล่นแบบตีใกล้ถืออาวุธคู่เนี่ย ควรจะเล่นยังไง คือเราจะเล่นอาวุธแบบเป็นปืนก็ได้นะ เล่นกับปืนก็ได้ ก็คือก็ไม่ต้องอัพพวกสายถืออาวุธคู่ไปนะครับ แล้วก็อัพแค่พวกเนี้ย พวกที่มันสามารถใช้ปืนได้นะครับ ยกเว้นไอ้นี่ที่มันต้องใช้อาวุธประชิด ก็อาวุธเนี่ยไม่ fix นะครับ นักฆ่าใช้อะไรก็ได้ แต่อย่าใช้มือ <laughs> มันตีเบานะครับ ก็ผมก็จะ อธิบายแค่พวกถืออาวุธคู่แล้วกัน เพราะว่ามันต้องใช้แต้มในการอัพลายนี้ด้วยนะครับ นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก 5 เลเวลแรกก็จะอัพประมาณนี้นะครับ อาวุธคู่เนี่ยไม่ต้องอัพออร่าอะไรพวกนี้เยอะ เพราะว่า เราตีเบา แล้วมันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรมากนะครับ คือเราตีเบาอะ โบนัส skill ก็ไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นเราคงไม่ไปซอยรัวๆแน่นอน เราอัพที่ Amarata Blade Burst หรือตัวย่อว่า ABB นะครับ skill นี้ดียังไงก็คือเป็น skill หมู่ skill เดียวที่ใช้ง่ายที่สุด ก็จะตีระเบิดเป็นรัศมีตามเนี่ย 3.9 เมตรนะครับ ผมก็จะอัพให้มันพอๆกับ Weapon Damage ปกติของเรา skill เนี่ย cooldown มันเร็ว ทุกๆ 1.8 วินะครับ ใช้แทนการโจมตีปกติคลิกขวาอะไรก็ได้ พอคลิกขวาเนี่ย คลิกขวาค้างเนี่ย มันก็จะใช้ skill นี้ตุ้ม ระหว่างที่รอ cooldown นะครับ มันก็จะตีธรรมดาไปเรื่อยๆ ถ้าเราเอา skill นี้ใส่ไปที่คลิกขวานะ ก็เหมือนแบบทุกๆ 1.8 วิเราตีหมู่ได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสแช่ด้วย skill ที่ 2 ครับ skill หากินหลักๆเลย ในช่วงต้นเกมจะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น อย่างเหลือเชื่อ ก็คือ Phantasmal Blade นะครับ เป็น skill ปามีดแบบลี้คิมฮวงอ่ะปามีดออกไป 3 อันนะครับ ตอนแรกจะมี3แต่ตอนหลังๆมันจะเยอะได้มากกว่านี้อีกเดี๋ยวว่ากัน damage นี้ก็คือเป็น damage ต่อมีด 1 เล่มนะครับ ถ้า 3 เล่มโดนก็คูณ 3 เข้าไป เราพูดถึงเลเวล10 เลยละกันว่าเราจะอัพอะไรต่อสำหรับเลเวล10 เราก็อาจจะยังไม่ได้เก่งมากหรอก ก็มีแค่ Mastery นะครับ ถึง tier 15 ซึ่งเป็น tier สำคัญ แล้วก็อัพ Heart Seeker นะครับ อัพ Phantasmal Blade เพิ่มอีกหน่อย เพราะอันนี้จะเป็น skill ที่รุนแรงมาก แล้วก็ใช้ล้มบอส ล้มช้าง ล้มตัวเก่งๆได้ ง่ายนะครับ เป็น skill ที่ผมแนะนำช่วงแรกๆ มันทำให้หลาย ๆ อย่างง่ายขึ้นจริงๆ ต่อไปผมก็จะแนะนำ component นะครับ ใส่อาวุธในช่วงเลเวลแรก ๆ ว่ามีอะไรดีบ้าง โดยผมจะแนะนำ2อันนะครับ เพราะว่าถือว่าเราใส่อาวุธคู่ก็แล้วกัน อันแรกคือ Shift Claw นะครับ จะได้สิ่งที่เราเล็งก็คือเปอร์เซ็นต์ Weapon Damage จาก skill ที่ได้นะครับ Slam คือถ้าเราไม่ได้เล่น ถ้าเราไม่อยากเล่นสายมีด Phantasmal Blade เนี่ย เราอาจจะเอาแต้มไปอัพ Veil of Shadow ก็ได้นะครับ อัพ Pneumatic Burst ก็ได้ คือ skill มันดีหมดเลยอะ่ะ แต่ว่าเราจะเรียงลำดับการอัพจาก skill ไหนที่มีบริบทที่ทำให้เราเก่งได้เร็วกว่านะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ อันนี้ผมก็คือจะเนี่ยปามีดก็จะเป็นหลักนะครับ skill นี้ก็จะเป็น skill ช่วยทำ damage ด้วยเหมือนกัน ก็เอาใส่ไว้คลิกซ้ายก็ได้ เวลาเดินไปก็ใช้ skill นี้นะครับ ตี ก็จะเป็น skill ที่เราทำ damage ได้แรงอะ่ะ เพราะว่าเราต้องการเล่นเร็วไง เพราะว่าสายเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรป้องกันตัวมากมาย ก็อย่างที่เห็นนะครับ มีแต่ skill ตี แต่เอาตัวเข้าไปเสี่ยงใกล้ๆก็อันตรายนิดนึง ก็พยายามฆ่าเร็วที่สุด อ่ะ component อันที่2คือ Serrated Spike เราก็จะเอาพวกออร่านะครับ เอา Piercing Aura เอาพวกนี้ เพราะว่าเรามีดีเรื่อง damage ประเภท Piercing ใช่ป่ะ damage เจาะเกราะ ส่วนเลเวล15 อัพอะไรต่อ ผมก็แนะนำว่าคนที่ติดใจนะครับ มีดบินหรือหิมฮวงให้อัพ Heart Seeker ให้เต็มนะครับทำไมถึงอัพให้เต็ม เพราะว่ามันมีโอกาส 65%นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสสูงสุดในการที่เราจะปาทะลุได้ คิดดูนะปามีด3อันทะลุได้นี่แบบ มันช่วยเราเคลียร์ AOE ได้เร็วมากๆ แล้วก็ยังได้ดูดเลือดด้วยนะครับ 3เล่มก็เหมือนดูด 30%จาก damage ที่ทำอ่ะ ก็คือรุนแรงมาก แล้วก็เนี่ย เห็นปะมี Vitality Damage อันนี้ปกติก็จะมี Piercing เรื่อง Bleeding ด้วยนะครับ คือ damage มัน โอ้โห เวอร์วังอ่ะ สุดยอด แล้วก็อย่าอัพ Frenetic Throw นะครับ เพราะว่าโคตรเปลือง mana แล้วก็เป็น skill ที่มันโดน nerf มาตั้งแต่patch .04อ่ะ มันโดน nerf มานานมาก แล้วมันก็ไม่ค่อยน่าอัพนะครับ ในช่วงแรกๆ มันไม่โอเคเลยแหละ มันเปลือง mana แล้วก็ damage เบา ผมจะยังไม่อัพ Mastery ต่อนะครับ เพราะ Mastery ต่อไปก็มันก็ไม่ได้ว่าได้ skill อะไรดีขนาดนั้น ผมก็จะอัพตามนี้นะครับเลเวล15ก็อย่างที่บอกไปว่าอัพ Heart Seeker ให้เต็มก่อนนะครับ เพื่อเอาเปอร์เซ็นต์ทะลุ แล้วก็ดูดเลือดเอาสุดยอดไปเลย แล้วก็อัพอันนี้ที่เลเวล6ก็พอเลเวล6ช่วงนี้จะเพียงพอนะครับ เพราะว่าเราจะกด skill นี้ปาได้ประมาณ 10 ครั้ง mana เกลี้ยง ที่เรายังไม่รีบอัพ Phantasmal Blade นำเพราะว่าดูจาก Energy Cost สิครับเนี่ยมัน 27 บวก 55 นะครับ 80 ปาได้ประมาณ 6 ครั้ง ก็จะเป็น skill ที่ไว้ล้มบอสแล้วก็ลากมอนมารวมให้เป็นเส้นตรงแล้วก็ปาทะลุนะครับ จะมีบทบาทประมาณนี้นะครับ ผมจะทิ้งไว้ที่ 6 แต้มก่อน แล้วก็แต้มที่เหลือนะครับ เอามาทำอะไรใส่ Shadow Strike เพื่ออะไรเพื่อมันเป็น skill ที่ใช้แล้วหายตัวแล้วก็พุ่งไปฟันนะครับ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวของเรา อันนี้ใช้เพื่อการเคลื่อนที่ล้วนๆเลย จะทำให้เราเล่นแล้วก็ทำภารกิจเดินทางไวมาก เพราะว่ากด skill เนี่ยเกาะ monster ไปเรื่อยๆนะครับ skill นี้อัพไว้เพื่อที่จะเพิ่ม heal แหละ แล้วก็เพิ่ม speed ทำให้เราวิ่งเร็ววิ่งหนีก็ได้วิ่งจุกเลเวล20 นะครับ ผมก็จะอัพประมาณนี้ ก็คือพยายามจะดัน Mastery Bar นะครับ ให้สูงเพื่อที่จะเอา stat แล้วก็เอาค่า Energy นะครับ อัพ Pneumatic Burst เพื่อเพิ่ม heal นะครับเนี่ย เวลาที่เรากดยาอยู่แล้วเกิดคับขันก็จะได้กดอันนี้ heal ได้ต่อนะครับ แล้วก็อัพ Blade of Belgothian นะครับสำหรับถ้าเราถืออาวุธประชิดคู่ เราก็จะเนี่ยใช้ Pneumatic Burst ได้ไวขึ้น ที่เพิ่มเข้ามาก็จะอัพ Ring of Steel แล้วก็ Ring of Frost นะครับRing of Steel เนี่ย ถ้าอัพไปเรื่อยๆ มันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะครับ คือมันเป็นเหมือน skill AOE รอบตัวก็จริง แต่ว่าบทบาทจริงๆ ก็คือเอาไว้หยุดพวกมอนรอบตัวเรา ซึ่งไอตัวเนี้ยก็ค่อนข้างดีเพราะว่ามันจะ freeze 2.8 วิ แต่เนี่ยมันจะ stun 1.5 วิ เพราะฉะนั้นก็เลยอัพ 2 อันนี้คู่กันนะ น่าจะมีประมาณเท่านี้นะเลเวล20 ก็น่าจะยังไหวอยู่นะครับ mana ก็จะเยอะขึ้น ต่อไปเลเวล 20 นะครับ ผมก็จะมาแนะนำ Material นะครับ 3 ชิ้น ผมจะเริ่มจาก Rift Stone แล้วก็ Severe Claw นะครับ แต่อันนี้จะมีเลเวล24 แต่ไม่เป็นไรถือว่าแนะนำรวดเดียวไปเลยก็คือ เอามาแทน Shift Claw นะครับ Severe Claw ก็ คือ Shift Claw แบบอัปเกรดนะครับ ก็คือเนี่ย อันนี้ Slam อันนี้ก็ Brutal Slam นะครับ เอ้ยเนี่ย ส่วน Rift Stone ก็ใช้เหมือนกันนะครับ อย่างไอเนี้ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ Shadow Strike ผมก็แนะนำใช้ Rift Stone แล้วกันถ้าหาได้ ส่วนอีกชิ้นก็คือ Vicious Spike ทำหน้าที่เหมือน Serrated Spike นะครับ ก็ได้ Aura Pierce Damage มา เพราะฉะนั้นเรากลับไปดูต่อที่ Level 25 นะครับ ผมก็จะอัพเพิ่มมาประมาณนี้ ก็คือผมก็จะเริ่มอัพ Aura Veil of Shadow ละ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ชอบตีใกล้แบบเข้าไปคุกวงใน Shadow Strike เข้าไปแล้วก็ฟันรัวๆอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะเริ่มให้ความสำคัญกับ ลายนี้ละ พวกนี้เขาจะเรียกว่า WPS นะครับ มาจาก Weapon Pool Skill Weapon Pool Skill คืออะไร คือเวลาที่เราตีธรรมดาไปเนี่ย มันจะมีโอกาสติด Belgothian Shear Amarata Quick Cut Whirling Death รวมไปถึง Execution นะครับ โอกาส 20%ที่จะติดอันนี้ แล้วก็มีโอกาสอีก 20%ที่จะติดอันนี้ แต่มันจะไม่ติด stack กันนะครับ ก็คือมันจะไม่ติด Belgothian Shear พร้อมกับ Whirling Death จะไม่ติดพร้อมกัน คือเหมือนแบบเวลาเราตีธรรมดา จาก 100%ที่จะมีโอกาสตีปกติใช่ไหมถ้าเราอัพอันนี้บวก 20%อันนี้อีก 20%ก็ทำให้ Weapon Pool Skill เนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่เราโจมตีธรรมดาไป จะมีโอกาสติดอันนี้ 20%แล้วก็อันนี้อีก 20%ที่เหลืออีก 60%ก็คือการโจมตีปกติครับ อันนี้เป็นหลักการทำงานของ WPS หรือ Weapon Pool Skill ถ้าเราชอบแบบวิ่งเข้าไปซอยรัวๆเนี่ยสองอันนี้ก็ควรจะอัพไว้ให้มันประมาณ 20%ครับ Pneumatic Burst จะอัพต่อก็ได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าแค่นี้เอาตัวรอดดีแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับ ผมก็อัพ Veil of Shadow เพราะว่าเนื่องจากถ้าเราอยู่ใกล้ๆ ลบ Offensive Ability แล้วก็ลบ Speed ศัตรูนะครับทำให้ศัตรูมีโอกาสตีเราไม่โดนเยอะขึ้น โอกาสตีคีเราน้อยลง แล้วก็ช้าลง อันนี้เป็น setup สำหรับสู้ระยะใกล้นะ ในช่วงเลเวล25 ต่อไปเลเวล30ผมก็จะอัพ Mastery Bar นะครับไปให้มันสุด แล้วก็ damage ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว ก็อัพอันนี้เพิ่มมาสักหนึ่งแต้มนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็ลง Mastery Bar ให้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นเลเวล30 นะครับ ถ้าใครไม่ค่อยได้ตีใกล้แบบติดใจปามีดลีคิมฮวงเนี่ย ผมก็แนะนำให้อัพลีคิมฮวงไปที่เลเวล8นะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มมีดมาเป็น 4 เล่ม จาก 3 เล่มเป็น 4 เล่มก็เหมือนตีแรงขึ้นไปเลยอ่ะ ก็คือตีแรงขึ้นเยอะนะครับ ก็อัพไปที่เลเวล8 โดยที่อัพ Phantasmal Blade หรือว่า PB เนี่ย ไปเลเวล8ตอนไหนดี คือจะอัพก่อนหน้าเลเวล30 ก็ได้นะครับ ถ้าเราชอบจริงๆเนี่ย เราอัพให้มันถึง projectile เนี่ย 4 อันก่อนก็ได้สำหรับคนที่เฉยๆ เอาไอ้นี่ไว้ล้มบอสก็แค่นี้ก็พอนะครับ ต่อไปเลเวล35 อันนี้จะมีทางเลือกค่อนข้างหลากหลายนะสำหรับคนที่ชอบตีใกล้นะครับ ก็แนะนำว่าอัพพวกออร่าตีใกล้ให้มันเต็มนะครับสำหรับสายตีใกล้ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ อย่างอื่นก็คงเหมือนเดิมแหละ แต่ถ้าเราอยากส่งเสริมการตีไกลก็คือชอบปามีดชอบชีวิตติดสบายนะครับ เราอาจจะเอาถอนอันนี้ 10 แต้มออกไป อันนี้นะครับสำหรับสายตีไกลเราอาจจะถอนแต้มพวกนี้มาอัพพวกนี้เพิ่มด้วยก็ได้นะ เราก็จะมาที่ Blade Trap นะครับ มันเป็น skill ที่ ช่วงต้นเกมหรือว่าช่วงที่เราเล่นแคมเปญเนี่ย ค่อนข้างดีแล้วก็มีประโยชน์ แต่ว่า ช่วงท้ายเกมเนี่ยเป็น skill ที่ก็เรียกว่าขยะเลยแหละ ถามว่ามีประโยชน์ยังไงก็คือมันจะเป็น skill ที่เราต้องเล็งศัตรูนะครับ แล้วก็ปามีดเข้าไปใส่ตัวนั้น แล้วก็จะมีรอบๆศัตรูตัวนั้นเนี่ยรัศมีตามที่มันบอก จะมี Blade Trap ตามรูปเลยก็คือ มีดาบจากพื้นนะครับ มาทิ่มแล้วก็ล็อกไว้ นะครับทำให้มอนติด trap วิ่งมาหาเราไม่ได้ ก็ประมาณนี้แล้วมอนส่วนใหญ่เนี่ย จะไม่ค่อยมี resistance กับ trap นะครับ ก็คือ ส่วนมากเลยแหละ ส่วนใหญ่เลยผมไม่แน่ใจว่าทั้งหมดหรือเปล่านะ ก็คือโดน Blade Trap ทีเดียวเนี่ย ไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ก็จะอยู่กับที่ไป อัพ Devouring Blade นะครับ เพื่อให้ Blade Trap เนี่ยปาแล้วมีโอกาสทะลุ 70%ก็คือ ปาทีเดียวทะลุแล้วแบบมันจะเก่งมากอะถ้า combo กับ Phantasmal Blade นะสมมุติว่ามอนวิ่งมาเป็นฝูงแบบ กองกันแบบเป็นคล้ายๆแบบเรียงแถวเข้ามาหาเราอย่างเงี้ยเราปา Devouring Blade เข้าไป เอ้ยปา Blade Trap เข้าไปนะครับ ทะลุแล้วก็ติด trap กันหมดเลย แล้วก็ปาเนี่ย Phantasmal Blade เคลียร์ได้ อีกอย่างก็คือมันจะมีดูดเลือดนะครับ ดูดเลือดจาก damage ค่อนข้างเยอะ ก็ปาไปทีเดียวก็เลือดแทบจะเต็มละ ปา Phantasmal Blade ก็เลือดเต็มอีกนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ Pneumatic Burst เนี่ย ถ้าเราไม่ได้เล่นสายตีใกล้ไม่ต้องอัพก็ได้ อัพแค่ 2 อันนี้นะ แต่ว่าผมขอพูดโดยรวมแล้วกัน สำหรับคนที่ เลือกเลยว่าจะเล่นตีใกล้หรือตีไกลอ่ะก็อาจจะมีแต้มประหยัดประหยัดแต้มไปได้เยอะกว่านี้ ส่วนเลเวล40 นะครับ เราก็จะอัพ Mastery ให้เต็ม Blade Spirit นะครับ Blade Spirit ก็เป็นคล้ายๆกงจักรมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีเนี่ย Whirling Blade ก็คือตอนที่มันหมุนนะครับ Blade Eruption ก็จะเป็น status ตอนที่มัน พอมันหมุนแล้วมันจะมี skill แบบยิง ยิงมีดออกรอบรอบรอบกงจักรนะครับ อันนี้ก็เป็นมันจะทำงานคล้ายๆเพชรอ่ะ ก็คือ เราอยากให้มันไปควงตรงไหนก็กดเพชร Attack ตรงนั้น สำหรับถ้าคนที่ชอบเล่นระยะไกลนะครับ skill Phantasmal Blade Blade Trap แล้วก็ Blade Spirit นะครับ combo กันได้ดีมากๆ ก็คือ โดยเฉพาะแบบถ้าเป็นพวกด่านที่มีประตูอะ สมมุติว่าเราอยู่ข้างหลังประตูเนี่ยเราล่อมอนให้มันวิ่งเข้ามาตรงประตูแล้วก็ปา Blade Trap มอนมันก็จะบล็อกกันเองแล้วก็วิ่งเข้ามาหาเราไม่ได้ แล้วเราก็โยน Blade Trap เข้าไปนะครับ ปั่นหน้าประตูนั่นแหละ แล้วก็ ปา Phantasmal Blade เคลียร์เร็วมากแป๊บเดียวจบ นะครับ ส่วนเลเวลที่ไกลกว่านี้ก็ ช่วงเลเวล 40 ถึง 50 อันนี้มันไม่ค่อยต่างกันมากนะ คือถ้าสายตีใกล้เนี่ย คุณก็ไปอัพ execution นะครับ เนี่ย ให้มันแบบ 20%ที่ออกนี้ 20%ออกนี้ 20%ออกนี้ แล้วก็ที่เหลืออีก 40%ก็เป็นตีปกติ สายตีใกล้จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาจจะไปอัพเนี่ย พวก Pneumatic Burst แล้วก็อัพ Veil of Shadow อัพ Aura นะครับสำหรับสายตีใกล้ ส่วนสายที่ชอบเล่นรักสบายนะครับ ตีไกลก็นี่แหละนะครับ อัพให้มันเต็ม ส่วน Phantasmal Blade ผมไม่แนะนำให้อัพไปเกินเลเวล8เพราะว่ามันเปลือง mana มาก เนี่ยแค่นี้ก็ใช้เท่าไหร่ละปาทีหนึ่งก็เป็นร้อยแล้วนะครับปาประมาณ 10 ทีก็หมดตูดแน่นอน ก็จะประมาณนี้ข้อเสียของ Nightblade อย่างหนึ่งก็คือไม่ค่อยมีเปอร์เซ็นต์ damage bonus นะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ย พวกนี้คือมันจะไม่ค่อยมีออร่าที่แบบบวกโบนัส damage นะครับ นอกจากอันนี้ทำให้เราจะต้องไปพึ่งโบนัส damage จาก Devotion เป็นหลักด้วย ที่ประมาณเลเวล40 ถึง 50 ก็จะประมาณนี้นะครับ สายรักสบายก็เนี่ยอัพพวกนี้ให้เต็มไปเรื่อยๆเนี่ย อัพให้เต็ม พวก skill ระยะไกลๆก็อัพให้มันเต็มนะครับ skill เอาตัวรอดก็พวกเนี้ยก็อัพไปนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็จะประมาณนี้แหละ Nightblade คือส่วน 3 skill ล่างเป็น passive skill นะครับ น่าสนใจเฉพาะ late game นะครับ อย่างนี้ก็ทำให้ตีพวก Human แรงขึ้น อันนี้ก็ตามนั้นนะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันได้เกราะเพิ่ม แล้วก็ลดระยะเวลาที่เราถูกแช่แข็งสำหรับ Nightblade Level 50 นะครับ รักสบายก็อัพแบบนี้นะครับ อัพ skill เนี่ยตีไกล 1 2 3 skill นี้นะครับ เป็นหลัก แต่ว่าข้อเสียก็คือเนี่ย กว่าจะได้ Blade Trap ที่มีคุณภาพนะครับ ก็คือต้องถึง tier 40 แล้วก็ tier สุดท้ายได้ Blade Spirit นะครับ แล้วก็ค่อนข้างเปลือง mana แหละ พอสมควร ส่วนสายตีใกล้นะครับ ก็อาจจะอัพแค่ Blade Spirit แล้วก็เอา Devouring Blade ออก แต่ยังคง Phantasmal Blade ไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันตีแรง มันไว้ล้มบอสได้เวลาที่เรายืน face tank กับมันไม่ไหวนะครับสำหรับ Nightblade ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ